ก็รู้เลย ผมนี่ผมพี่โยโดดไปหานะแต่ว่าผมเจ็บกว่าพี่ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน <laughs> รอพี่รอดมารอดมารอดมา
เออโอ้โหแม่งมาจริงว่ะ
เอาให้ระวัง
มันยิงระเบิดอัดหัวกูไปเบน
เพิ่มนิดนึง จะล้มมันจะล้ม
แล้ว วัดกันที่ว่า ชิวใครหมดก่อน มองไม่เห็นเหี้ยอะไรละท่าน
โอ้เจ็บอยู่เจ็บอยู่ ผมอยู่ด้านหลังครับอยู่หลังกล่องอีกนิดนึง
มายิงไปพี่อยู่ข้างหลังเอง
มันหนีไปไกลครับหนีนิดนึงเลย
ส่วนหมด
ผมไม่วิ่งตามไม่ได้วิ่งตาม
พี่ทำได้เลย
จะตายไม่จะตาย
เพื่อนเพื่อน เพื่อน ไปไล่ต่อเนื่อง
ไหนวะ
ประตูนี้ประตูขวา
ระวังระวัง ล้มครับล้มล้ม
เอาไอ้เหี้ยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาเจอมันพอดีอีกโอ้ย มาจากไหนกันก่อนไอ้เหี้ย ผมแอบขึ้นมานี่เลยกันนะฮะคือ ไอ้ห่า
คนละที่
คุณตี้มาเติร์ดอีก
เอ้ย เติดเติดเติด
ไอ้ ขี้เสือกไอ้สัตว์ หน้าโง่ ไอ้ก้านมาอย่างนี้
ทั้งมัน
อยาก
โอ้ย เพิ่งโหลดได้
ผมลองเล่นตัวใหม่เลย เป็นยังไงวะ
พี่ไม่กล้าซื้อ
โอ้โห เงินในเกมผมมีเลยใจเลย
มันทำตัวละครเหมือน ไม่สมประกอบ
ผมว่ามันตลกตลกตลกอยู่ โอ้เพื่อดูโหดนะเนี่ยแล้วมาสเตอร์
This is your champion.
ทีวีซะด้วย สตรีมเมอร์ มันอาจจะไลฟ์สดก็ได้
เราจะเป็น
โชว์ตึงให้มันดูหน่อย
ตัวตึง
ทีวี ลอง search ดูดิ
<laughs>
Remember, eyes on the prize.
ไปไหนก็ไม่รู้
ไม่ได้เป็นที่ทองตรงนี้แน่นอน อยู่ดีปิงขยับไป70เฉย
เออ เข้มกัด
And that someone was not me.
ไม่โดดมาในกองม่วงเลยเนี่ย
นี่มีสองอันพี่เดินมาเนี่ย เดินมาทั้งนี่ทั้งผม ขอม่วงอีกอันหนึ่ง
ถ้ามันใส่ได้สองอันนี้ก็จะใส่สองอันแล้วเนาะ
เกิด
<laughs>
ใครจะไปใส่เยอะขนาดนั้น โอ้โห
45 seconds until ring close, mga kapatid.
45 เซน เรามี
Devotion เหรอ
45เรามี45วินาที
เห็นว่าลองไอ้นั่นมันบัฟขึ้นนะพี่ ปืนนั่นมันบัฟ
คืออะไร ลองโบ
ไม่ใช่ลองโบมันชื่ออะไรนะไอ้ Charge Rifle เออ
ทวี
ใช่ Charge Rifle มัน buff ให้มันนั่นขึ้นมั้ง นิ่งขึ้นเลยแหละ
จังไรละผมมีแค่ sniper กระบอกเดียว
เพื่อนอยู่ตรงไม้ โหล
ฮัลโหลฮะว่าไงฮะ
โหล
ฮัลโหล
ว่าไงวะ
ครับ
Mama's got a brand new bag.
ฮัลโหล อะไรครับเนี่ย ต้องการ heat shield ไหมผมเนี่ย สักหน่อยแล้วกัน โอเคพร้อม วันนี้ skill การวิ่งเร็ววิ่งหาเพื่อนแง๊บ passive
ถ้ามันปาระเบิดวงกว้างอยู่กับที่อ่ะ คือ
พาเลย slow ครับ ปลา slow slow
ดาเมจ ดาเมจลดด้วย พาไปไหนวะ
ครับไม่นั่นกัน
Rethinking our strategy. How about moving there?
เอาเกาะสลิงไม่โดนปะโท นี่แค่วิ่งตามเต็มวิ่งเติมเพื่อนไว้เนี่ยเอ๊ะจะได้
ทำไมมันวิ่งเร็วเนี่ย
อัน ใช่ครับมันวิ่งเร็วตอนที่วิ่งแบบไปหาเพื่อนอะ วิ่งเร็ว support ไง เร็วจัด
วิ่งหาเพื่อนแล้วมันจะวิ่งเร็ว
ใช่ครับมันจะวิ่งเร็วขึ้น
ว้า ใครใช้อะไร
อืม อ้าว
ไอ้สัส ติ๊กปึ๊บยิงปั๊บ
มันอยู่ไหนฮะ
โอ้โหมือสไนที่ยิงไม่โดน
โอ้มันไกลมากเลยวะ ยิงไม่โดน
แต่
เฮ้ยตึงโพด ให้มันใครมันสแกนแล้ววะ อ๋อสแกนอยู่นู่นตรงกลาง
นี่แหละครับ เอาว่ะ
นี่มุมนี้เลยโคตรอันตรายบอกเลย มุมที่พี่อยู่ก็อ้าวไม่ใช่
เกาะขาวทั้งทีมเลยอะ
นี่ครับ เราวิ่งใส่ไหม ผมมันไม่ได้แค่วิ่งตามมันกระสุนมุมเอ้ยระยะใกล้มากเลยเอ้ยไม่ใช่กระสุนดิ ฮะ
เอาไอ้สัตว์โดนอีก เฮ้ยตีเติร์ดว่ะ
นี่เติมเกาะให้เติมเกาะให้
ดาว
อ้าวพี่ยิงดาวเลยอะ ตึงเกิน
แจมแจม ไปแล้วมันใส่กันแล้ว กี่
ยังไงดีล่ะ
ร้อย เกือบ200 เมตร
ยิงเลยพี่
ไม่เห็นเรามองไม่เห็น
ไปครับต่อวิ่งตามเพื่อนก่อน
เออ
skill
ไอ้ไง
วิ่งวิ่งครับวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เกมนี้
แซงครับบอกเลยว่าแซง
โอ้โห
<laughs> แซง
สตรีมเมอร์แม่งใจร้อนแล้ว
Have to go.
ผมว่าได้ไปแคมป์บ้านเนี่ยชัวร์
สัตว์เอ้ยติดหิน นัดเดียว เอ้ย
เชี่ย
เอามันเฉย
<laughs>
ใจเอาแจม เงียบ แตกหมด
ได้มาแล้ว
เป็น sniper ที่กลางมาก ใครต้องการ sniper object
No
เออ
เวลากดวิ่งตามเพื่อน ไม่กดดิมันเป็นบัฟพาสซีฟเอง
โหตึงตึง target down
ได้หมดครับ
เอเค
อู้
มาเติมก่อนให้หน่อย
ผมเติมให้ตัวเองได้ไหมเนี่ย มาเติมได้นี่ เฮ้ยโอ้ได้เกาะด้วยได้เกาะด้วยผมได้ด้วยว่ะ
เยเค
เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องอยู่
เท่ เอาเติมได้แค่นี้
หมดละ มันหมดแล้วอะ
แค่เสริมเฉย
ไปครับได้เวลาเสริมเข้ามา แต่ต้องเติมเองอยู่ดี
มาร์คแมน
ผมช่วงเวลาหนึ่งก็หายครับสวมชั่วคราว
อืม
จังหวะเวลาบวกไงครับเหมือนแบบ เริ่มลำบาก ว่าเวลาไปแล้วแหละ เอาจริงไม่ไป ไปโว้ยลิง วิ่งวิ่งวิ่ง
วงไม่น่าจะแรง เพื่อมันต้องการสโคป
อันนี้เทอร์โบชาร์จ
I need a hop up. Turbocharger. Reduces spin up time.
โรชาเชีย
เติมให้ดีๆนะเนี่ย
Recharging my shield. One sec.
จังหวะที่แบบเลื่อนเลื่อนแบบยิงเกาะเยอะเงี้ยเราก็เติมปั๊บให้เลยอะบัฟขึ้นให้อะปึ๊บ เออมันก็นั่นดีนะ
ตัวละครขี้เหร่
มันน่าเศร้าเกินไป ตัวละครตัวนี้คือวิ่งนำไม่ได้ ต้องให้เพื่อนนำ แล้วเราก็วิ่งตามเพื่อน
ครับ
จะวิ่งเร็วหน่อย สามารถปาให้ เพื่อนได้ปั๊บ ปาเพิ่มเกาะให้ โอ้
ว่า โดนดักวงหรือเปล่าคุณ เสียงปืนอยู่ตรงนั้น น้ำตก
อืม ใช่ครับ จริงด้วย นี่ skill passive วิ่งตามเพื่อนจงออกมาอ้าวใหม่มันยังไม่มันยังใกล้อยู่ไง
เอาโหเหี้ยโคตรตึง
มันเจ็บมากมันเจ็บมาก นิดนึงครับนิดนึง ปั๊บไปแล้ว ไปพี่
Anyone know a shortcut? Or secrets?
พี่อยู่ไหน
Recharging shield. Healing.
แอมเบล ไม่รอกูด้วย
Mid-range.
ไหน
เอียงน้ำอ่ะ
เป่าม่วง
ไหนวะ
นะ ไหนไอเบน
มีเป่าม่วงอีกไหมโอ้โหเทอร์โบชาร์จ สวย ชีแบตมี11 อัน
เพื่อน
พระเจ้า มันจะวิ่งเร็วตามไปหาเพื่อน ไปแล้ววิ่งเร็ว
ถ้ามีออกเทนแล้วแบบจัมแพดละ <laughs>
โอ้ยแบบ เนี่ยพี่วิ่งเร็วมากนะเดี๋ยวพี่ <laughs> วิ่งแสง
โอเค
วิ่งแสงพี่อะ พี่วิ่งนำอยู่ดีผมวิ่งแซงอะ
เฮ้ยชูเพื่อน
We're outside of the ring and it's moving. Elise.
There's a dropship, team people.
Enemy over there.
Package clean.
I wonder what they
Go, go, go. Let's go.
Enemy. They're far.
Let's go fight
กูเฮียอะไร
Let's go fighting มันมากัน
ยิง
There's a mark over there.
Enemy down.
แม่งมันยิงหมดเลยอะ
Took care of that one. Reloading. I killed an opponent.
Clearly you'd have a shot at surviving on my planet.
Target there. Hold on, I need to heal.
โดนวงหนีบนะมึง
Right, target there. Level 5 shield.
สวยพี่
On their own.
โอเคศูนย์พร้อมละ
We made it to the top three.
เอ้าเกาะม่วง
Round 4.
Reloading.
Beginning ring countdown.
Taking fire. Took down some prey.
ไหนพี่อยู่ไหน
Amping shields.
Mark right here.
I cracked an enemy shield.
ช่วยเพื่อนยิง
Attention.
มีไฟอยู่พี่เติมต่อพี่เติมต่อ
Kill leader. Former kill leader.
ชิวแบตมาหน่อยดิ
พี่ใช่ไหม
I bagged a mark.
เออมีชิวพอแล้ว
โอเค
Recharging shield.
Oh no, where's the last
ฮะ
squad?
1 minute and the ring's a stone's throw.
Last squad
Throw like a baby.
oh no โอเคมันจะเป็นแชมป์โชว์เพื่อนๆให้ดูสตรีมมิ่งเหรอครับ อีดอก
มันอาจจะไม่
Some materials.
ก็ได้ อาจจะอยู่นี่
ฮะ
Nearby and it closes in 45.
ต้องรอดูช็อตสุดท้ายกันว่าเรายิงน็อกไหม แต่ปืนผมมันเดือดอยู่ปืนเนี้ย แต่บูชาร์จ hop up พร้อมเนี่ย เพลินมาก
ตอนนี้ Heavy Ammo มีแค่
I see someone over there.
Heavy ammo here.
30 seconds left and the ring's
200
He took the care package.
Prey in sight. Adjust yourself. They're far.
โอ้ เดี๋ยว
เหลือตัวเดียว
Using a
ก่อหายหมดเลย
I'm healing ตัวเดียวเหรอ
เออ แม่งไล่อยู่ตัวเดียว
โอ้น่าจะแตกแล้วแหละ โอเคน่าจะแตกแล้วแหละดูจากทรงแล้ว วิ่งตาม
ต้องแตกก็สวยๆ
ยิงด้วยอ้าว
GG guys.
GG ดิ GG GG
GG yes.
ไม่ได้ทำหาอะไรเลยเฮียวิ่งตามอย่างเดียว
ผมยังไม่ได้กดตี
The Apex Champions.
นิ่งๆเล็บ
มันยิงปืนเคาะเก่งจังวะ ปืน 30 30 อ่ะ
ๆอุ้ยแม่นมาก มันแม่นมากดู damage ดิ อ้าวก็พอๆกับเราเนี่ยใกล้เคียงอยู่
อืมแสดงว่ายิงแจมกันวะ
ยิงแม่นนะ